สวัสดีครับผมไปพากินพาเที่ยวนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเซ็นทริคนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านผลไม้ป่าอยู่ร้านหนึ่งครับผมโอ้โหขายดีมากครับเห็นมีแต่คนบอกว่าอร่อยด้วยครับผม แล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยครับผม Let's go นี่เลยครับร้านนี้เลยครับผมนี่ครับลูกค้าจะ ซื้อตลอดเลยครับผม โอ้โหเลยครับ
40
นี่ครับ
เสาวรสค่ะ
เราจะกินสับปะรดปั่นนะครับผม นี่ครับโอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูครับว่าจะอร่อยขนาดไหนครับผม เห็นคนเยอะตลอดเลยครับร้านนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่าขายกี่วันเลยครับตรงนี้ฮะ
ตรงนี้ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ตลาดจตุจักร
อ๋อเช่า
จตุจักรเปิดทุกวันค่ะ
อ๋อจะเปิดทุกวันนะครับ
ใช่
อ๋อปกติก็ขายนี่กับขายจตุจักรเนาะ
ใช่ค่ะ
สองที่นะครับผม แล้วขายมานานเลยครับตรงนี้ครับ
9 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะแต่จตุจักรเปิดมา9 ปีแต่ที่เนี่ยตลาดอาจจะมีมาประมาณ5-6 ปีเนาะ
ครับผม
ที่นี่จะมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก่อนค่ะ
ครับผม เห็นขายดีตลอดเลยครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ครับมีหลายอย่างเลยครับผลไม้ครับ เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ตลาดนี้ก็ประมาณ4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มถ้าจตุจักรอีกที่หนึ่งก็ตั้งแต่10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้หนูด้วยนะครับจตุจักร จันทบุรีครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม โอ้ นี่ครับมีหลายอย่างเลยครับ ขายดีมากเลยครับมาแทบไม่ทันแล้วครับผม
กล้วยเบอร์รี่
ครับร้านนี้เลยครับผม ร้านอะไรนะเจ๊กุ๊กอ่าง ก็ กุกอาตนูครับผม ร้านกุกอาตนูครับ เป็นผลไม้ปั่นครับผมนี่เลยครับ จะมีสองสาขานะครับมีสาขาจตุจักรที่หนึ่งครับจตุจักรจันทบุรีครับผมตรงใกล้ๆโรบี3ครับผม ครับมีหลายอย่างเลยครับ เลิกขายราคาที่เท่าไหร่เหรอครับผม
ก็มี30 35 40มีใส่โยเกิร์ตก็มีจนถึง50อะค่ะผลไม้รวมใส่โยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เดี๋ยวเราได้นี่มาครับผม สับปะรดป่าครับผม จะอร่อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราชิมดูเลยครับผม อร่อยจริงครับท่านผู้ชม นี่ครับลูกค้าจะซื้อตลอดครับ โอ้ บรรยากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องเจอ ผลไม้ปั่นครับท่านผู้ชม หวานเย็นชื่นใจครับ นี่นะครับฝากร้านด้วยครับผม นี่ครับ อาตนูครับผม เป็นขาย น้ำปั่นผลไม้ครับผม ผลไม้ปั่นครับ นี่ครับผมโอ้โหลูกค้าจะเต็มหน้าร้านอย่างนี้ตลอดเลยครับผม ขายดีมากๆครับผม โอ้โหพี่ของ โอ้มันมาแล้วครับดูครับ ไปไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ มีหลายอย่างเลยครับ
อะโวคาโด แล้วทำไมลูกหนูไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ อยากจะอุ้มลูกมาเที่ยวแบบนี้บ้าง ของแก้วอ่ะ ของเดียวเป็นกระเป๋าโทรศัพท์กันนะ เก็บก่อนมือที่หนูไม่ได้เลย
ทำได้
ไว้อะไรอยากซื้อใหม่
ยัง
ลูกค้าคือจะรอตลอดเลยครับ
พิจารณาก่อน ก็ถ้าเกิดก่อนนี้เราก็ตั้ง งั้นความเขา ไปใจไปเจอกันมาตักฟันมันจะหาได้ไม่ได้อะ ตักเปล่า
หนูไม่สั่งเลย หนูสั่งเขาไม่สั่ง
เอาอันนี้แล้วก็เพิ่มปีโป้
ลูกค้าจะเดินมาเรื่อยๆครับผม
แปลกๆนมหมีใส่ปีโป้
อร่อย
ถ้านมหมีเป็นโอริโอ้เนี่ยเออพอ
โนโนโนอร่อยสุดๆแกนี่ไม่
ได้เดี๋ยวลองชิม
อ๋อแม่ไป ขนุนอร่อยเมื่อก่อนหนูซื้อจำได้ว่าแต่ผมมันเอี้ยว เพราะว่าหนูซื้อที่
กินด้วยได้ไหม
หนูซื้อที่ร้านของฝากหนูแม่หนูซื้อมาให้เป็นฝากอ่ะ2 กิโล
อะโวคาโดครับแตงโม
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
เท่าไหร่คะ
40
สั่งได้นะครับสั่งได้เลย
มีน้ำมะพร้าวปั่น
นี่ รอถ่าย ครับลูกค้าจะเต็มหน้าร้านอย่างนี้ตลอดเลยครับผม ขายดีมากๆเลยครับ
สตรอเบอรี่ซื้อของไอ้เนี่ย อันนี้มันเดี๋ยวมาให้กินพรุ่งนี้
แล้วเหรอ
ไม่ได้ซื้อของเนี่ยแต่ซื้อของมียี่ห้อในท้อง
ร้าน Good afternoon นะครับผม
รวย
เรนครับผม
ใช่อร่อยจ้ะ
ผลไม้
แกนมะพร้าวนม อันนี้คือแรดิตแคดิตอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันคือหัวไชเท้า
น้อยค่ะ
ไม่ต้อง
ก้อน
ลูกหวานน้อยเหรอ
ร้อนเฉยนะ ใช่ไหม ร้อนเฉย
ดีครับผ่านแทบไม่ทันเลยครับ ขายดีจริงครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ถูกอาตนูครับผม ไปผลไม้ปั่นครับผม โอ้ เป็นไงกันบ้างท่านผู้ชมโอ้โห อร่อยจริงครับผม ตัวร้อนๆนี่โห ถ้าโดนสักแก้วนี่เย็นชื่นใจเลยครับผม ฝากด้วยนะครับอยู่ตอนตลาดนัดเซ็นทริลนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็มีที่หนึ่งคือตอนจตุจักร โรบินสันครับผม ที่นี่เปิดตั้งแต่บ่ายสองคือบ่ายสองถึง3 ทุ่มครับผม แล้วตอนที่ จตุจักรเปิดตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง5 ทุ่มครับผม ใครผ่านไปผ่านมาแถวจันทบุรีนะครับ อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับผมร้านถูกอาตนูเฟนผลไม้ปั่นครับผม ครับผมฝากด้วยนะครับผมอร่อยด้วยครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ